การชำระอากรแสตมป์ของตราสารอิเล็กทรอนิกส์ ตราสารอิเล็กทรอนิกส์ คือการทำสัญญาเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น PDF และรูปภาพค่ะ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2562 เป็นต้นไป ผู้ที่ทำตราสารอิเล็กทรอนิกส์ 5 ตราสาร ได้แก่ 1. สัญญาจ้างทำของ 2. สัญญากู้ยืมเงิน หรือทำการตกลงให้เบิกเงินเกินบัญชีจากธนาคาร 3. ใบมอบอำนาจ 4. ใบมอบฉันทะสำหรับให้ลงมติในที่ประชุมบริษัท และ 5. สัญญาค้ำประกัน
วิธีการชำระมี 2 วิธี วิธีที่ 1 ชำระด้วยตนเองผ่านระบบของกรมสรรพากร ขั้นตอนการชำระด้วยตนเองผ่านระบบของกรมสรรพากร เข้าสู่ระบบ www.rd.go.th กรอกข้อมูล รายละเอียดตราสารอิเล็กทรอนิกส์ ชำระเงินโดยใช้บริการของไทย QR QR Code Bank และธนาคารกรุงไทย ดาวน์โหลดใบเสร็จรับเงิน รหัสรับรองการเสียอากรแสตมป์ ตรวจสอบการเสียค่าอากรได้จากรหัสอ้างอิงตราสารค่ะ
วิธีที่ 2 ชำระผ่านทางผู้ให้บริการที่ได้รับอนุมัติจากกรมสรรพากรหรือ API ขั้นตอนแรกนะคะ ติดต่อผู้ให้บริการ ซึ่งจะดำเนินการจัดทำและยื่นขอเสียอากร เป็นตัวเงินผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แทนผู้มีหน้าที่เสียอากรตามประมวลรัษฎากร ในประกาศของกรมสรรพากร โดยผู้ให้บริการหรือผู้มีหน้าที่เสียอากรต้องขอใช้บริการ โดยยื่นแบบขอจัดทำและยื่นรายงานข้อมูลการเสียภาษีผ่าน API ข้อ 2 นำส่งข้อมูลผ่าน API โดยตราสารอิเล็กทรอนิกส์ต้องมีหมายเลขอ้างอิง และแต่ละฉบับต้องไม่ซ้ำกัน ข้อ 3 ชำระเงินโดยใช้บริการของไทย QR QR Code Bank และธนาคารกรุงไทย ข้อ 4 นะคะ ดาวน์โหลดใบเสร็จรับเงิน รหัสรับรองการเสียอากรแสตมป์หรือขอผ่าน API หลังชำระเงินค่าอากรแล้ว ได้แก่ใบเสร็จรับเงิน และรหัสรับรองการเสียอากรแสตมป์ ข้อ 5 ตรวจสอบการเสียค่าอากรได้จากรหัสรับรองการเสียอากรแสตมป์ค่ะ
พูดง่ายๆคือ
ช่องทางแรกเหมาะสำหรับธุรกิจที่มีปริมาณเอกสารสัญญาน้อยค่ะ ส่วนองค์กรที่ต้องชำระอากรแสตมป์เป็นจำนวนมาก ก็แนะนำให้ยื่นผ่านทาง API จะสะดวกกว่ามากเลยค่ะ
ทั้งสองวิธีเราบอกเลยว่ามันสะดวกสบายกว่าการเดินทางไปกรมสรรพากรเพื่อขอซื้ออากรแสตมป์มานั่งแปะในสัญญาอีกค่ะ บางครั้งฝากพนักงานให้ช่วยไปซื้อ บางครั้งอาจจะโชคร้ายซื้อผิดไปซื้อแสตมป์ไปรษณีย์มาอีก ใช้แทนกันไม่ได้นะคะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการชำระอากรแสตมป์ของตราสารอิเล็กทรอนิกส์ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ดิฉันและเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ